เป็นไงบ้างหยุดไป
ดีครับ
ยิงโหดมากครับ
ฝึก reflex ทุกวัน
โดนแซววันนี้เป็นไงประเดิมสนามเหรอ
จบเลย
อันนี้ <laughs> อะไรไม่พูดอะไรเลยป๊อกป๊อกมาพี่ไหวเปล่า
ไอโน่แบนหยาน
เป็นหยาน
พี่ลงมา
โชว์เลย อันนี้พี่ กลับมาอีกแล้วนะครับกับ Walk อาร์ วี นะครับ เริ่มแข่ง อาร์ พี แอล Winter สองพันยี่สิบห้า นะครับ ครั้งแรกประเดิมด้วยเมนูของอะไร Infinity ครับ กินไม่มีวันหมดกับที่นี่เลย สปอนเขาได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวพาไปพบกับน้องๆครับ หลังจากที่ไม่เจอกันนานนะ กับคนดู เฮ้ย มาเดินพาพอดีเลย ลิกกี้ของเรานะ วันนี้มาด้วยเฮ้ย ใส่เสื้อมาเท่ยังไง กินข้าวกัน เป็นไงบ้าง น้องชายหลังจากที่ได้ พักไปช่วงหนึ่งแล้วก็กลับมาแข่งแล้วแบบโปรลีก
ก็ดีครับ
ก็ดีพักผ่อนเต็มที่ไหม
เต็มที่ครับ
โอเคคิดถึงคิดถึงแฟนคลับไหมเนี่ยเขารอเชียร์เราอยู่
คิดถึงครับฝากเชียร์พวกเราด้วยนะครับ จะทำให้ดีมากกว่าเดิมครับ
นี่ดูเสื้อใหม่ของน้องก่อน เปิดมากับเสื้อใหม่นะคุยกับโค้ชนิดนึงแล้วกัน เปิดลีกมาวันแรกเลย วีคนี้มีนกให้สองตัวเลย อยู่ว่าเราจะมี ลูกซองเราสองลูกนี่จะยิงเข้าหรือเปล่า <laughs> ก็ได้มีโอกาสพักไปแล้วก็แบบมีเวลาซ้อมเตรียมตัวนี่ประมาณกี่วันพอบอก
ประมาณ สองอาทิตย์สองอาทิตย์ครึ่ง
สองอาทิตย์ครึ่งแต่ก็คือก่อนหน้านั้นก็ซ้อมไว้อยู่แล้ว
ไม่ได้ซ้อมพัก
พักประมาณ
พักประมาณสองอาทิตย์กว่า
อ๋อพักสองอาทิตย์โอเคก็กลับมาพร้อมกับ ไฟ เต็มเปี่ยมนะ เพราะว่าไปพักเติมน้ำมันมา
ใช่
อ่าพักเติมน้ำมันไปเที่ยวไหนมาบ้างเนี่ยวันหยุด
ไป
ไม่ได้ไปเลยพักผ่อนมาก่อนจะเริ่มแข่งทำอะไรมาบ้างครับผม
อ๋อไม่ทำนะครับซ้อมอย่างเดียว
วันหยุดคุณก็ยังซ้อมอยู่ กี่ดาวแล้วตอนนี้
จำไม่ได้ครับไม่ได้เล่นหลายวันแล้ว
อาจจะมีหลายตัวใช่ไหมมีหลายตัว
ครับ
ใช่ดาวเยอะหมดดูจากคนนี้ละลิกใส่เสื้อตัวใหม่แล้วรู้สึกออร่าออกนะเอาจริงๆ ให้คนดูคอมเมนต์เอาจริงๆโอ้โหดูดิรักสปอนเซอร์จัด
ออร่าที่สาม
ออร่าที่สามได้โอเควันนี้สู้ๆครับ เป็นไงบ้างหยุดไป
ดีครับ
ยิงโหดมากครับ
ฝึก reflex ทุกวัน
โดนแซวมาในฐานะกัปตันทีมนูนุจะทำอะไรให้น้องๆบ้างครับ
ไม่ทำ
สีสันไม่ทำด้วย
ไม่ท
เป็นผู้มีประสบการณ์มากที่สุดในทีม โอเคไหม
เน้นทรงอย่างเดียวครับ
เน้นอะไร
เน้นทรง
เน้นทรงเฮ้ยแต่หลังๆทรงดี
มีแต่ทรงอ่ะทรงเลย
โอเค
มีแต่ทรงจริง
โดนแซวมาแล้วโอเคเขามีแต่ทรงจริงไหมหรือจริงๆเขามีของด้วย
มีของไงครับ อันนี้พูดออกสื่อไม่ได้
อ๋อโอเค พูดถึงกัปตันทีมหน่อย เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาแบบมีทรงมีทรงมีโครงมีของ
พูดอะไรนะ
พูดถึงเขาหน่อยกัปตันทีมนูนุ
พูดอะไรวะยังไม่ได้ยินเลย
อ๋อ <laughs> โอเคนูนูมารับบทบาทกัปตันทีมโปรลีกซีซั่นใหม่นี้พูดถึงกัปตันทีมหน่อย
นี่ทรงผม
<laughs> แค่นี้เลยเหรออ่ะแล้วฝากอะไรถึงแฟนคลับหน่อยแล้วกันเพราะเขารอเชียร์เราโปรลีกซีซั่นใหม่อยู่ นิดนึง
ฝากเชียร์แมตต์ต่อแมตต์นะครับ
เอาแค่แมตต์ต่อแมตต์เหรอไม่เอาทั้งทัวร์เหรอเรือผีครับทุกคนผมเชียร์เรือนี้ไม่รู้คนดูเชียร์ไหนแต่ผมเชียร์เรือนี้ <laughs> เรือผีคนดูเท่านั้นที่เข้าใจอะไรนะอ้ามปออันนี้ส่งส่งต่อเรือให้น้องเหรอเนี่ยเรือนูท็อปอะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีเหรอคลิปอ้ำนี่คืออะไรอ้ำปอคือคลิปอะไร
คลิปมันไม่รู้มันมีคนตัดแฟนคลับ
มีเธอคนเดียวอยู่ในใจ มีแต่เธอมีแต่เธอในหัวใจ
คานาชิมาร้านราเมงไม่กินราเมงนะครับกินเขาเรียกว่าอะไรนะ
ชีคัตสึ
เมนชีคัตสึเป็นเนื้ออะไร เนื้อหมู น่ากินจัด ง่ำ <laughs> นี่ครับ
คุณคุณปะ
น้ามาครับตอนนี้โชว์เสื้อหน่อยไปไหนมา อี ดับเบิลยู ซี เป็นรายการที่ไหนพี่ที่พี่ไปมา
เอ่อที่ซาอุไปดูแข่งครับจีครับผมถ้าเกิดรีวิวสั้นๆก็คือร้อน ร้อนมาก
ร้อนมากโอเคแล้วผมก็มีอันนึงมาฝากพี่
อ่า
Happy Birthday
อ๋อขอบคุณมาก
แต่ว่าพี่โด่งเงินเงินให้ผมแล้ว
เป็น Happy Birthday ที่โอนเงิน
แซวเล่นแซวเล่นนี่นะโด่งฝากซื้อทำไมถึงฝากซื้อ
อ่ะสวยดีนะรุ่นนี้
แต่คุณซื้อไซส์ M
เดี๋ยวลองดูก่อนไซส์หมด
อ๋อ นึกว่าซื้อไปฝากใคร
ก็เดี๋ยวลองดูใส่ทั้งคู่
อ๋อโอเคครับผม
ครับ
มาถึงตึกก็พบรักเลยตามหาตัวตั้งนานอยู่ไหนอยู่นี่นี่เอง พ่อหนุ่มเซเว่น ถึงตึกเป็นที่เรียบร้อยหลังจากกระทบไหล่น้องเดียวที่เซเว่น นี่ วันนี้เป็นไงประเดิมสนามเหรอ
จบเลย
อะไรไม่พูดอะไรเลย
ง่วง
นี่วันนี้ปืนลูกซองคุณยิงนกโดนไหมลูกซองคุณนะเคยเล่นเกมไหมที่มันยิงนกตอนเด็กๆบินอะจันล่อนอะจันล่อน
เล่นเมื่อคืน
โอ้ยนี่แสดงว่าได้เล่น carry ป่าชัวร์วันนี้ แวะแซวน้องปอนะครับวันนี้น้องปอ ลงประเดิมสนามนะครับเปิดนี่เดี๋ยวมาดูคนอื่นกำลัง test กันอยู่ระหว่างก่อนแข่งนี่ วันนี้ทีมเราก็มาเจอกับทีม เค โอ จี นะครับผม นี่
มีละครเยอะๆหน่อยไม่ไม่เงียบนะ อืมได้เรื่อยๆไปทำเลยบอกเพื่อนด้วยว่าจะมีตื่นเต้นนิดนึงนะ
สามสองหนึ่ง
โอ้โหแล้วเวฟเข้าแบบนี้ครับด้านล่างไม่มีปัญหาครับบุรีรัมย์ได้แน่นอนครับ
เล็งจบเลยนะครับ
ใช่มีความเป็นไปได้ครับเดี๋ยวพี่มี flicker อยู่แล้วไปมี flicker ฟิกเข้ามาด้านในครับแล้วยังไงฮะลิกกี้ยังได้จ่าย damage ต่อด้วยซ้ำครับเข้ามาแต่ด้านหลังไม่มี damage ไม่มีพลาดจริงๆแล้วเข้าไปไถเอลสูได้ครับเรียบร้อยครับแต่ดูในครับอ่านั่นแหละฮะโดนจับไปเป็นเกมแรกก่อนเลยครับของ Buriram United Esports ครับ
นี่แหละเรียกเกมแค่นี้แหละ เล่นเกมบอก
ไม่ไม่เดี๋ยวโคตรดังจะกูจะระเบิด
เดี๋ยวนี้มีกีตาร์มาถ่ายในห้องพี่น่าต้องชอบจัด จบเกมหนึ่งไปที่เรียบร้อยครับนำก่อน หนึ่งศูนย์ ไปต่อเกมสองให้หน่อยครับ
ไม่ได้ง่ายๆแล้วนะไม่ใช่แค่ตัวของทางด้านโตโร่อย่างเดียวที่หนาครับโบบารอนก็หนาโอ้แล้วเจไดโดนทอไปเลยกี้แล้วไหลเข้ามาข้างในเจไดทน damage ไม่ไหวครับยัดทุกอย่างใส่ไปแล้วเจไดหายไปข้างหน้าตรงนี้พยายามจะหาจังหวะในการเล่นอยู่จักรพัฒน์ยังไงจะฟิกจับไหมยังไม่ได้จับเจออะไรด้วยซ้ำครับหายไปเลยครับตรงนี้แล้ววิ่งใส่หน้าเข้ามาต่อและตรงนี้แต้มที่สองจะไปไหนเสียครับทางฝั่ง Buriram United Esports ได้มาแน่ๆครับแล้วเป็นเกมกิน clean
จบเกมสองเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ สองศูนย์ นี่เกมนี้ต้องเดียวเอาให้นะ คาสะเอาเลย
ขายของ
ให้เห็นหน้าตัวเองหน่อยขายของนะคาสะขายของ เสื้อ เฮ้ยโบเล่นดีจัดเลย
ปาดปาดปาดคอ
ไปลุยกันต่อเกมสาม
จะจะหาจังหวะเซอร์ไพรส์จากพัดมี flicker มีลาโดมิเนียนแต่ว่ายืนตั้งโซนให้ก่อนครับทางฝั่งของลิตเติ้ลบอยแล้วดึงมาลึกๆตรงนี้บ๊อกนี่ไม่โดน หนูรอรับอยู่แล้วเกี่ยวมาแต่ว่ามีล้างทันทีครับตรงนี้เปิดบอลมาท่อมาเปิดทางฝั่งสกายกามาเล่นแล้วโดนลากมาแต่ damage มันจะไม่พอเท่าไหร่ด้านหลังบ๊อกไปลำจากฝั่งต้นในหายไปก่อนแล้วแล้วลำอยู่จากพัดลูกหล่นลงไปและแบบนี้เหลือแค่สามคนเดียวและหายหมดทั้งตี้เป็น ace ของบุรีรัมย์ครับ
สามศูนย์สามศูนย์แน่นอนนะพี่น้องนะอ่ะมาครับแข่งขันสองมือแข่งขันอีกเจ็ดวิหกวิ
คีบคีบเข้ามา
มาแล้ว
ไม่มีใครกันเลยครับบ้านโล่งๆครับ
ไปครับ
ล้นๆเลยและเป็นบุรีรัมย์อีสปอร์ตเอาชนะมาได้ซีรีส์
จบเกมสามมาแล้วก็ชนะ เค จี นะครับวันนี้ได้มาหนึ่งแต้มยังไงบ้างเพื่อนๆโหดไหม นี่วันนี้ เอา สั้นมาก เป็นไงบ้างครับวันนี้เปิดสนามมาแบบเปิดมาดีพูดอะไรหน่อยไหม
รอดูพรุ่งนี้ดีกว่า
อ่า
วันตึง
<laughs> ยิ้มอย่างเดียวโอเคก็ฝากเป็นกำลังใจให้ Buriram United Esports ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้น้องๆกันด้วยแล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าอยากจะเห็นอะไรใน vlog นะครับผมอันไหนที่ใส่มาได้ผมก็จะหามาใส่ให้นะครับสำหรับคอมเมนต์คนดูนะครับผม เฮ้ยสวยโนโนมาเกงก้าซิกแซกถูกใจมากท่านี้มาเกงก้าซิกแซกก็เป็นไงบ้างปอวันนี้เพราะว่าแฟนคลับทีมบุรีรัมย์นี่คิดถึงปอแล้วก็เมนอยากเห็นปอลงนี่วันนี้ก็ได้ลงไปเล่นโชว์เลย
ขอบคุณที่อยากเห็นกัน
วันนี้ก็
พยายามพัฒนา จะพยายามเข้าเพย์ออฟให้ได้แล้วก็ชนะในเพย์ออฟไม่เหลืองแล้วก็ได้เข้าฟิตเนส
เออ เป็นไงบ้างเดียววันนี้เปิดสนามมาสวยงาม
ตายหนึ่งตัวครับ
โอ้โหเอ้า
ผมสามารถเล่นแบบไม่ตายได้
ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองยังเล่นได้ดีกว่านี้
ใช่
โอ้ขนาดมาเข้มขนาดนี้แล้วโอเคก็เป็นกำลังใจให้น้องต่อไปด้วยโหดขึ้นทุกๆวันนะ คนนี้หลังแข่งก็ต้องเล่นโซเชียลประจำนะ
ผมเด็กมอต้นนะครับ
ทำไมอ่ะ
หนีโรงเรียนมาแข่ง
ทรงผม
ดูผมก็ได้ครับ
เอาอีกแล้วเหรอเนี่ยกลับมาอีกแล้วตรงเนี้ยอันนี้ร้านเดิมหรือร้านใหม่
ร้านเดิมครับ
ร้านเดิมครับ
ขอนิดเดียวนะครับนี่ไงเขาจะจับให้เลยกันเนี่ย
โอเค
สั้นนิดเดียวก็เหลือสั้นนิดเดียวจริง
แต่พอทรงนี้ผมโหดโหดตลอดเลยนะ
ทรงเทพครับทรงเทพผมยาวเล่นกาก
ได้ใครถูกใจทรงผมของน้อง Little Boy ก็คอมเมนต์กันเยอะนะครับผมวันนี้ก็จบไปได้อย่างสวยงามนะครับได้มาหนึ่งแต้มนะวันพรุ่งนี้ของจริงนะเป็นมีเหยี่ยวสองคนนะมีอินซีกับเหยี่ยวพรุ่งนี้เราต้อง ผ่านไปให้ได้
จะไป
นี่ครับวันนี้วันเจอกับทารอนครับผม เราจะไปกันที่ร้านใหม่นะครับโดยคานาชิแนะนำ แล้วก็ป๊อกป๊อกด้วยแนะนำสองคนทำไมถึงทำไมถึงแนะนำร้านนี้บอกหน่อย
เพราะว่าผมกินได้ทุกร้านยกเว้นฮาจิบัง ยกเว้นเส้น ไม่เกี่ยวกับที่เป็นฮาจิบังแต่ว่าผมไม่กินเส้น
อ๋อเป็นคนที่ไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
challenge ไม่กินเส้นร้อยวันตอนนี้เปลี่ยนเป็นหนึ่งหนึ่งพันวันแล้ว
จริงเหรอ
เพราะว่า
หนึ่งพันวันแล้วเหรอ
เพราะว่าเกินหนึ่งร้อยวันไปแล้วตอน summer ไง
เฮ้ย challenge ว่ะแล้วก็ทำได้
ทำได้ตลอด
นี่ครับวันนี้เรามากินกันที่ร้านซูชิเอ็กเพรสนะครับน้องอยากจะเป็นคนญี่ปุ่นไงดูหน้าน้องก็รู้แล้วว่าเป็นคนญี่ปุ่นตั้งแต่กำเนิด
店のお父さんお母さんおばあさんの君のとをされました
อะไรวะเนี่ย ผมก็กินง่ายๆนะซูชิไข่หวานแคลิฟอร์เนียแล้วก็ กวด หัวกานะครับของคานาชิ เพราะตอนแรกพี่จะเตรียม ชอบกินอะไรครับ ร้านซูชิ
กุ้ง
กุ้งไหนคุณผมยังไม่เห็นคุณกินกุ้งเลยอ๋อกินไปแล้ว
กินไปแล้วหมดคำเดียว
นี่ครับผมฟัวกราที่น้องคาเทชิกับน้องป๊อกป๊อกแนะนำมาของร้านนี้ เพลินจัดอ่ะ คือถ้ามาห้าคำก็เพลินนะบอกเลยว่าอร่อยจัด โอเค โอเคครับกินนี่กับน้องๆเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเจอที่ตึกนะพร้อมแข่งครับนี่ครับถึงตึกแล้วครับ เฮ้ย สวัสดีครับ เฮ้ย
วันนี้
วันนี้ปะทะเหยี่ยวแดงนะครับ เสื้อใหม่ถือว่าแปลกตามาก
เปิดเสื้อให้ดูดิเปิดเสื้อให้ดูดิดูดิงานเอาคอนเทนต์หน่อยดึงหน่อยดึงหน่อยดิดึงเสื้อหน่อยดิ
เสื้อบุรีรัมย์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงมา
โชว์เลย อันนี้พี่พี่โดนแฝงตัวแล้วเนี่ย พี่โดนแฝงตัวโดยแฟนคลับแฟนคลับบุรีรัมย์อยู่ในทีมงานทารอน หน่อยเสื้อใหม่เป็นไงบ้าง โดนใจหรือเปล่า สวยดีถ่ายโน่หน่อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แบบว่า พูดคุยกับโน่นิดนึง ยังยังมาไม่ทัน
เฮ้ยเหมือนเราเลย
ไม่ไม่
เหมือนเรา
เหมือนเราเลยเหมือนกันเลยเหรอ
เหมือนกันเลย
แต่คิดถึงไงคิดถึงจันโน่แบบว่าใส่เสื้อทารอนนี่กลับมา คนหลาย ๆ คนน่าจะคิดถึงโนใส่เสื้อทารอนอันไหนไหนกระซิบหน่อย
ตอนอยู่ฟูลเซนเสื้อส้มกลับมาทารอนก็ส้มเลย
อ๋อมัน
เอาสีกลับมา
กลับมาสีกลับมาด้วย
รวมร่างไง
โอเค
อ้าวแป๊ดเลยไม่เห็นเหรอ
เป็นไงบ้างก็แบบพูดหน่อยแบบโนกลับมาอะไรเงี้ย
feel ความรู้สึกเหมือนกลับบ้านแล้วกัน เพราะว่าแบบมันทุกอย่างมันก็ยังคงเหมือนเดิมอะทั้งเรื่องแบบบรรยากาศหลังบ้าน player อะไรเงี้ยมันก็ยังเป็นความรู้สึกเดิมๆแค่แค่กลับมาในฐานะที่เราโตขึ้นมากกว่าเมื่อก่อนเราอาจจะยังแบบยังเด็กใช้คำว่าเด็กก็ได้ เราตอนนี้เรากลับมาเป็นแบบเหมือนพี่ใหญ่สุดในทีมเราก็ต้องเป็นเป็นผู้นำเป็นผู้นำแต่ว่าก็ต้องมีเหตุและผลมากขึ้นอะไรเงี้ยจะตัดสินใจทำอะไรก็ต้องเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
ขอให้โน่กลับมาก็เต็มที่ครับแบบทารอนก็หวังว่าบุรีรัมย์จะได้เข้าไปในเพลย์ออฟด้วยกันนะครับ
จะไปครับผมขอบคุณครับ
ไหนชนมา น่ารักมากตอนนี้ก่อนแข่งนะครับ ก็ทำการ test ระบบ
สามสองยิ้มนิดนึงสามสองอีกที่สามสอง
นี่ครับ คนที่ใส่เสื้อทารอนตัวใหม่และรอดที่สุด แอล วัน พี เอ้าหัวเราะอะไร ไม่ใช่ รอดที่สุดในที่นี้หล่อที่สุดนะใช้คำนี้ละกันพูดผิด
พลิกทันนะ
แอลมอนพีใส่มาแล้วดูดีจริงหรือเปล่าอ่าทุกคนนะคอมเมนต์ช่วยกันหน่อยแล้วก็สำหรับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Buriram United Esports ด้วยนะครับ อย่าลืมนะ ใครที่ชอบอยากเห็นอะไรใน vlog ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ผมจะอ่านแล้วเดี๋ยวจะนำมาเพิ่มให้ใน อี พี หน้าๆนะครับผมโอม วันนี้รีวิวเสื้อใหม่หน่อยขายเสื้อใหม่หน่อย
เสื้อใหม่
แบบแปลกตาแปลกตาไม่ค่อยเห็น
ทำออกมามีแค่นักแข่งนะครับยังไม่พร้อมขาย
ยังไม่พร้อมขาย
ยังไม่พร้อมขาย
เพิ่งได้วันที่เจอเย
จริงเหรอ ก็คือใส่เลยไม่ซัก
ใส่เลยซักแล้ว
อ๋อซักมาแล้วโอเคไปถ่ายรูปกับทีมก่อนนี่ครับทีมทารอนพร้อมแล้วเพื่อนรักนะวันนี้ต้องมาหักกันเองแวะคุยกับโค้ชสักหน่อยแล้วกัน
เฮ้ยจ่อยับเลยดิรอเจอโมเลงอยู่นะ
นี่มาเจอโค้ชโดยพี่บอมแบงมาแซวก็เป็นไงบ้างเพราะว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เจอกับทารอนแต่มันไม่เหมือนเดิมนะวันนี้แบบเจอโน่ด้วยต้องเตรียมการรับมือ
ก็เปลี่ยนนิดหน่อยสามสองหนึ่ง
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
โทษนะครับทุกคน
เดินแซว
อะไรเนี่ยสู้วะเนี่ยฮะบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ต่อด้วยนะพี่โอม
ได้
ความคมไปไหนเนี่ยวันนี้
เดี๋ยวก็รู้ว่า carry หรือ off
วันนี้
เดี๋ยวก็เจอกันในเกมนะครับ
ได้ครับเป็นไงบ้างครับ
สบายดีครับ
โอเคสู้ๆนะครับวันนี้ บี อาร์ ยู ดี Walk in
โอเค
โอเค
แล้วก็บางมงเข้ามาด้านหลังกระต่ายเอโดนอยู่สับสดมาได้คีบเข้าถึงไหมมันมีตรงนี้เข้าไปล้วงด้านหลังมาไล่เคี่ยไล่ตีแต่ทางฝั่งของตัวอาริตันบอลอยู่แต่มันจะไม่พอสักเท่าไหร่ครับนายเอแต่จะยิงอยู่แต่สุดท้ายจำนวนคนมันน้อยกว่าจริงๆฟอนไลน์ไม่อยู่แล้วแบบนี้แต่หมายความว่าพีเพมจะไหลมาคีบดึงมาตรงนี้มีใครตีบ้านให้หน่อยได้ไหมมีคนตีบ้านหรือเปล่าได้อยู่ที่ร้อยกว่าสุดท้ายจบจนได้สามสิบสี่นาทีบุรีรัมย์
นิ่งเลยเหรอ
พอเฮ้ย เล่นดี
แย่ล่างอ่ะเล่นพลาดเยอะดิ
เออ
เกมแรกอย่างเงี้ยแหละเกมแรกต้องตึงๆหน่อยเล็ก
เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว
ไหวจัด
เก่งแล้ว
ไอตอนได้ก๊อตอะพี่ว่าเล่นหลังม่วงเลยคลิปยังไม่เคลียร์เลยรีบรีบเลยแต่โดยรวมก็สวย ตอนไหลต้นเกม
ไปเจอกันต่อเกมสองครับ
แวนการเข้ามาตรงกลางมงใส่ทางฝั่งเดวี่กดล็อกอาร์กดทางฝั่งของบาเรียขึ้นมาก่อนแล้วก็แต่เอยิงฟรียังมีคีตรงกลางอยู่มาแล้วต้องเลือกเล่นดูลูกเข้าไปลงหลังทางฝั่งของกระต่ายเอแล้วปาดได้มาแต่ว่าโฟกัสที่ตัวของทาวเวอร์หรือเปล่าดูลูกตายลงไปก่อนเสียก็เกิดแลกกันมาตรงนี้กระต่ายเอชีวิตสองพยายามจะเล่นอยู่ดิสบอยพยายามจะบังหน้าไว้ให้แต่เดวี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันเสียไปสองคนกับการทางฝั่งทารอนจะไม่เสียใครเลยก็เกิดมาตัวสุดท้ายกระต่ายเอตามลงไปแต่ว่าคีบเข้ามาแล้วแบบนี้ทางฝั่งของทารอนตามมาตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเกมครับ
เฮ้ยคิดไม่เข้าเฮ้ย
เฮ้ยสวยนะเนี่ย
นาคอนมั่วนาคอนมั่วโอ้โหมันแลกลิก
ได้อยู่เฮ้ยโอ้ได้หรอเฮ้ยได้อยู่
ไม่ไหวนะเนี่ย
เฮ้ยลิกกี้มีอันตินะเว้ย
ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ไม่ไหว
นิดเดียว
แถบบอม โซโล่เข้าแถบบอม
ไปครับไปต่อเกมสาม
ผมเล่นอยู่นะฉีฉีฉีต้องขอบขอบโดนซีซีสตันมาต่อจังหวะเสียก่อเกิดไปซื้อสดมาสำหรับตัวของบ้านกรุงจ่ายฟิกเกอร์มาไม่รอดอยู่ดีฮะบัตรบ้านเก็บไปและเลือกที่จะเบิร์นหรือเปล่าแล้วคูในตรงนี้ขี้ขาวกดเขียวมายื้อเขียวมาแล้วก็สุดท้ายฮะมีอันติวนกลับมาอยู่ที่กอสเลียตรงนี้เป็นกระต่ายเออีกไม่ได้สักทีฮะแล้วก็แล้วสายฟ้าไล่มาแต่ว่าคนตรงนี้แบ่งเล่นกันมาแล้วโดนโป๊กสองโป๊กสองเข้ามาเข้ามาแล้วลิกกี้ตรงนี้หายไปไอ้มันโปเอาคืนให้แล้วเก็บไปสองเหมือนกันนะแลกกันมาชีวิตตรงนี้แล้วเหลือแค่ไฮยาเตะกับทาจิเท่านั้นเองฮะมีตัวของ
ลิตเติ้ลบอย
ลิตเติ้ลบอยรอลำกดล้างมาแต่ว่ามูนเพียสบาดมาทะลุเกาะตรงนี้มาไม่มีปัญหาเอาแล้วฮะคนเดียวยื้อสองไปหรือเปล่าแต่ว่าคลิปเข้าครับคลิปกลางไหลไปเรื่อยๆกดเกาะตรงนี้ยื้อไว้แล้วลำมาลำยังตึงลำทุกอย่างแต่ว่าไฮยาเตะของกระต่ายเอตรงนี้รอสับของอยู่ขึ้นมาเป็นแข็งยื้อด้วยแข็งมาไม่มีปัญหาแล้วตรงนี้รำมาแบบเพลินๆคลิปกลางครับแล้วคุณได้มีชิงไปตัวลิตเติ้ลบอยพยายามที่ยื้อให้อยู่ต้องคลิปกลางคลิปกลางใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนรอก่อนต่อยไปหนึ่งพันสองพันสามพันเรียบร้อยเกมนี้สองหนึ่งทารอนนะ
ไม่แล้วครับเกมสาม ตึงมากต้องฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องๆแล้วแล้วก็ฝากคอมเมนต์ถึงน้องๆให้กำลังใจน้องๆด้วยนะครับเราต้องกลับมาได้เกมสี่ นี้สลับป๊อกๆนะครับผมจากโคทาสะ
ปอเชฟ setting อะไรเรียบร้อยนะ
อ๋อ
โดนแซวแล้ว
พี่เดิน
ให้พี่เดิน
แต่มี เขาเล่นกันมาสามสิบนาทีสามเกมเนี่ยเราจะลงมาไม่ได้ ขอแต้มเถอะ
โอเค
ขอเท่ากันได้ไหมแต้มอ่ะ
สองสองก่อน เดี๋ยวเราบอกเขาขอสองสองก่อนนะแล้วเราขอเกมท้าย โอเคป๊อกป๊อกมาพี่ไหวเปล่า
ไอโน่แบนหยาน
แบนหยาน
เฮ้ยแบนหยานเว้ย
เกียนชาติ
น่าจะเป็นหยานนะ ใช่ น้องแบนหยาหน่อย
กวนเกียนไอ้โดนเกียน
skill เอ ลี ใหญ่เยอะมากเลยครับบุรีรัมย์ช็อกเอ่ยสองสองแดนสไลด์นะครับตัวทอนี่ไนด้วยครับน่าจะยัดเข้าไหม นี่เคลียร์ตรงกลางก่อนฟ็อกเซนโดนอยู่ชุดใหญ่โดน
โอ้หายเลย
ชุบไม่ทันหายเลยแบบนี้แล้ว
โอ้โหสองสอง
ก็ไม่ไหวเหมือนกันแล้วตัวป๊อกได้ไหลมาเต็มสุดท้ายตัวเองตามลงไปครับสองเพจหนึ่งมากีบยังไม่เข้าตรงกลางบาสคุมคำไว้ให้ก่อนแต่ว่าน่าจะยากครับเดี๋ยวก็เกิดไปแล้วแล้ว damage จะไม่พอหรือเปล่าโดนกัดหูมาลิตเติ้ลบอยเหลือหนึ่งทีโดนยิงไปแต่ว่าสับกเก็บไม่ทันบาสคุมตามลงไปเหลือแค่สองคนตรงนี้ต่อสี่คน มีเล่นได้ไหมตัวของทางอามอนพีตัวเดินขึ้นหน้ามาแล้วขอตีบ้านก่อนแล้วการตัวของทางอามอนพีเสียก่อเกิดไปลิกกี้บอกไม่สนใจขออนุญาตตีบ้านแล้วตามมาตีเสมอเป็นสองต่อสองเกมครับ
ป๊อกป๊อกลงมา แก้ให้มีคนตื่นเต้นนะดูผมก่อนนะคาราชิไปรอทำน้องรอรับน้องข้างหน้า
น้องอ่ะ
หนูโนะสวยจัดไปเดี๋ยว เอา เกมนี้เกมที่สี่บิโลของทีมเรา
เกือบ เกือบทำแพ้
โอ้โห ชนะมาได้ นี่ครับก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ป๊อกป๊อกด้วยนะครับคอมเมนต์เยอะๆนะ
ยังดีที่มาโคฮาแต่ว่ายังดีที่ยังมี skill play อยู่
นี่ครับ real time นะ
เดี๋ยวไปคุยในห้องดีกว่าอันนี้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวมีพักแป๊บนึงนะมาเดี๋ยว
ใช่ใช่พักแป๊บหนึ่งโอเคครับทุกคนเกมห้านะครับเดียวเกมสี่ เอ็ม วี พี นะครับผม จะพาทุกคนเข้านอน
หลบต้องหม่ำแล้วมาหม่ำที่โหน่ง
แล้วไม่มี flick ด้วยฮะเดวี่ passive ก็ไม่มีแล้วด้วยฮะโอกาสเสีย tower ตรงกลางศูนย์แล้วอามอนพียืนค้ำให้ก่อน แล้วฝั่งตรงนี้ถ่ายมารี skill ให้ด้วยข้างหลังเหมือนปอกปอกจะเข้ามาร่วมแล้วเหมือน mage สาวคนนี้จะล่วงลงไปกระต่ายเอเหลือเลือดไปเยอะมากปอกปอกบอกว่าจะเอาสุดแล้วไล่ต่อ timing ตรงนี้บอกเลยว่านาทีบาปซื้อเกาะเกิดแบบสดแต่ว่าตรงนี้โดน slow จากนูนูไปโดดข้ามขื่อมาตรงนี้ไม่มีปัญหาเช่นเดียวกับตรงนิกกี้กับจอยเล็กที่โดนเก็บมาเหมือนกันแล้วยิงสวนมาแล้วสวนมาตรงนี้สวนเลยกระต่ายเอบอกว่าสวนมาแล้วโดนไปพันเจ็ดแล้วตรงนี้ตายไปสี่ฮะ
และจบเลยไหมครับ
น่าจะจบเลยครับแบบนี้เพราะบุรีรัมย์เสียไปสี่คนนะครับ
โอ้แล้วเดินหน้าขึ้นหน้ามาแล้วตรงนี้ครับเหลือแค่ลิกกี้คนเดียวไม่ไหวเลยครับและสุดท้ายครับตรงนี้แต้มแรกครับของทางทารอนมาแล้วครับสามต่อสองเกมครับ
จบเกมห้ามานะครับก็วันนี้พ่ายให้กับทารอนไปนะ week นี้มีนกสองตัวนะแต่ได้มาแค่ตัวเดียวไว้ครึ่งหลัง ต้องแก้มือกับจานโน่ใหม่
ลุ้นอะนั่งดูลุ้น
โอ้ไฟท้ายอ่ะได้ลุ้นแล้วอ่ะ
เออไอปอสายอ้อมสวย
อืมแต่แบบ แยก target ไปนิดนึงนะเกมเมื่อกี้
เหมือนจะสุดกันเลย
ใช่ไบโอแบบเก็บหมดเลย
ใช่
จังหวะนี้
ยิงแรงด้วย
จังหวะนี้เดี๋ยวนี้เด็กเด็ก carry ใหม่นี่คือฉายกันหลายคนละ เข้ามาใหม่ยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับน้องๆแล้วก็ทีมด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์พูดคุยกันได้ ยังไงก็ week หน้า จะกลับมาให้ได้นะครับเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วย ก็วันนี้ก็ส่ง น้องๆกลับ ไป week หน้า มีนกสองตัวได้มาตัวหนึ่ง week นี้ week หน้าเจอใครครับผม
นกแม่งจิกกว่านกใหญ่
เจอรุ่นใหญ่นะ
เซน อี
อี เอ ก็คือเป็นทีมที่ค่อนข้างเข้มสองทีมเลย
ตึงก็ประมาณไม่ได้
นะครับก็หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้น้องแล้วก็เชียร์ทีม Buriram United Esports ใน week หน้าด้วยนะครับ เจอกับ อี เอ แชมป์โปรลีกนะ แล้วก็เป็นทีมที่ผลงานดีที่สุดในทัวร์ที่ผ่านมา เอ พี แอล รวมถึงฟูเซนที่มาแรงนะซีซั่นนี้ก็คือบอกให้เลยว่าก่อนหน้านี้เขานำเบคอนมาได้ สองศูนย์ ด้วยและโดน reverse ก็ประมาทไม่ได้เขาค่อนข้างเข้มมากครับ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องด้วยการกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องๆด้วยอ่าคิดว่า week ที่ week นี้ที่ผ่านไปจนถึง week หน้าน้องมีโอกาสคงจะได้เข้าไปอ่านเป็นกำลังใจย้อนหลังจากแฟนคลับกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ week หน้าครับก็ขออภัยด้วยถ้าพูดอะไร ผิดพลาดไปบ้างนะ week นี้มึนจริง โดนอัดเลยดิ โดนอัดแล้วตาหมุน บ๊ายบาย เจอกัน week หน้าครับ